ยังไม่ลอกเลย
ยังไม่ลอก
นี่ครับ นี่ครับ
อันนี้ยังไม่ลอก
อ๋ออันนี้คือ
ตอนนี้ยังดูเหมือนเป็นขยะอยู่
อ๋ออันนี้ที่ว่าเราแกะเราลอกจากแผ่นลายปริ้นนั่นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ๋อคือเราแกะลอก
อ่า
แล้วจะมาใส่
และไอ้ที่เป็นทองเป็นก้อนแล้วไม่มีเหรอ
แล้วเราก็เทใส่น้ำยาใช่ไหมตอนนี้
ยังพี่
ยังไม่มี
พี่พวก
ขายไปแล้ว
อันนี้ก็ใส่รวมไปเลยเหรอ
ใส่น้ำใส่ไปแช่น้ำยาเลยได้ไหมตอนนี้
ใส่มาเลยครับ
แล้วก็เทเลย
ถ้ามันมีขยะ
ไม่เป็นไร
อ๋อเป็นอันนี้คือเป็นแผ่นเนาะเป็นแผ่น
เล็กน้อยก็อะไร
โอ้โห เอ๊ะแล้ว
อะไรนะงงอะดิ
ถ้าเกิดเอานี่ใส่ไปในนี้ได้ไหมเนี่ยแบบนี้ได้เปล่า
อันนี้ถ้าเป็นทองแท้ทองแท้ไม่มีผลครับ
อันนี้สกัดออก
อ๋อถ้าเกิดแช่ไปมันจะละลายไหมมันจะละลายไหม
แต่ แต่มันจะกัดออกเรื่อยๆนะ
กันหลุดเลยเหรอ
ไม่หลุดคือมันจะค่อยๆร่อนร่อนออกร่อนออกร่อนออก
อ๋อแต่ว่าเดี๋ยวถ้าหากว่าน้ำในนี้ถ้าเกิดว่าเราแห้งปุ๊บ
ครับ
มันก็จะออกมาเป็นก้อนใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้อง
แล้วเราก็เอาไปทำเป็นรูปพรรณ
ทำมันรูปพรรณแต่รูปพรรณนี่คือเราต้องผสมเงินประมาณ3%นะ
อ๋อ เพื่อความแข็ง
เพื่อความแข็งตัวขึ้นรูปได้
อ่าไม่งั้นเดี๋ยวทองมันนิ่ม
ถูกต้อง
อืม
แต่ถ้าเป็นทองพวกไต้หวันอ่ะเขาจะเป็นทอง99นะเขาไม่ได้ผสมเงินนะบ้านเขาอะ
อ๋ออันนั้น
ทองเขาจะเป็นเก้า
เขาเรียกว่าทองเค ใช่ไหมครับ
ก็ทองเคนี่คือมันจะแบ่งเป็น
ผสมทองแดง
อ๋อ
ทอง 18K อย่างที่เราใส่อยู่อะ 18K ครับ
ครับ
18K เอง
อืม
96.5%
ของ
ครับ
ถ้าเป็น 24K ก็เป็น 99% ครับ
ยังไม่ถึง 24 นะ
อืมแล้วนี่ทำกันสองคน
18เองอย่าน้อยใจนะ
ฮะ
ทำกันสองคน
คนเดียวค่ะ
คนเดียวคนเดียวครับ
อ๋อนึกว่า
อันนี้มาเยี่ยม
<laughs> มาดูครั้งแรก
สองคน อ๋อครับ
เนี่ยอย่างที่
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะกรองใช่ไหมครับ
ใช่ต้องกรองเอาผงตะกอนออกให้หมดก่อน
อ๋อเอาผงตะกอนออกก่อนเนาะ
ให้มันเหลือแต่น้ำทอง
อืม แล้วผงตะกอนนี่เราทิ้งหรือว่าเรามาทำทองได้ต่อ
ตะกอนเราทิ้งนะครับมันเป็นพวกฝุ่นมันเป็นฝุ่นเลย
อ๋อ อ๋อนึกว่าจะมาสกัดเป็นทองต่ออีก
ไม่เอามาทำนะครับเป็นฝุ่นครับ
อ๋อครับผม แล้วนี่คือน้ำเปล่าหรือว่าน้ำยาเนี่ย
น้ำเปล่า น้ำเปล่าครับต้องราดไปก่อนเดี๋ยวทองมันจะซึมขึ้นมาข้างบน
อ๋อ อ๋อไม่ผมนึกว่าอะไรก็เป็นแต่น้ำยา อ๋อยังเป็นน้ำเปล่าได้ด้วยนะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่ครับอันนี้ คือน้ำทองนะครับเนี่ย
นี่เป็นน้ำทองนะครับ
น้ำทอง
นี่เราขับการกรอง
โอ้ย น้ำตาไหลนองหนุ่มช่างทอง เอาลองต่อไป
นี่จะเห็นเป็นน้ำเหลืองๆแล้วครับเนี่ย
อืม ไม่ใช่น้ำบูดูนะ
ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่น้ำปลาร้านะโอ้ย
น้ำท่อมครับนี่
เออน้ำท่อม น้ำท่อมน้ำท่อม โอ้โหครับอันนี้เรื่องจริงนะครับเนี่ยอันนี้คือน้ำทองนะครับ จะออกเป็นสีเหลืองอำพันสีเหลืองอำไพ อืมครับมีค่านะครับ เห็นแค่นี้แล้วก็ แล้วอันนี้คือน้ำเปล่าอีกหรือเปล่าครับนี้
อันนี้เปล่าพี่ น้ำเปล่าไล่
เหรอ โอ้โห
พวกขยะไล่พวกทองที่มันอยู่ตามผ้าอะไรออกไป
อืม ไล่ทองให้มันลง
ใช่
อ๋อให้ทองหล่น
ประมาณนั้นครับ
โอ้ตอนนี้ผมเห็นอะไรผมเป็นนึกว่าเป็นน้ำยาเคมีหมดเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่ครับเป็นน้ำเปล่าพี่พวกนี้น้ำเปล่านั่นแหละ
โอ้ อืมนี่ครับน้ำทองครับ
เดี๋ยวเวลาต้มพี่จะเห็นเหลืองเลย
อื
ต้องเอามาต้มแล้วก็ตกตะกอน
ม อ๋อเดี๋ยวเราต้องต้มอีกหนึ่งรอบ
ใช่ ต้มอีกหนึ่งรอบ
โอ
คือเอาน้ำทอง้นั้นไปต้ม ต้ม ให้เคมีมันทำงานแล้วก็พร้อมที่จะตกตะกอนนะครับ
โห อืมครับ วิธีการทำแบบ บ้านๆเลยนะครับเนี่ย
บ้านๆครับ
สกัดทองแบบบ้านๆ
เอาลูกชิ้นอะไรมาปิ้งย่างได้สบายพี่ทำไปพร้อมกันได้ด้วย
โอ้ยเอาเนื้อมาปิ้ง
ได้เนื้อมาปิ้งก็ได้เนี่ย
<laughs> อ๋อรอทองเสร็จก็กินเนื้ออิ่มพอดี
ใช่ใช่ ระหว่าง
<laughs> ระหว่างรอ
เราก็กินเนื้อกินลูกชิ้นเนี่ย้
โอ นี่ครับ โอ้โหครับ อุปกรณ์เหลือใช้นะครับ มาเป็นทองเดี๋ยวเรามาดูทองกันนะครับ
นี่กี่โมงครับ
เที่ยงครึ่ง
ก็ประมาณบ่ายก็จะ
เออแล้วแนวคิดที่ว่าวิธีการทำแบบนี้ได้แนวคิดมาจากไหนที่ว่าสกัดจากลายปริ้น
ตอน
ใครเป็นคนบอก
ก็เมื่อก่อนดูใน YouTube เนี่ยแล้วก็รู้จักกับพี่ที่เขา เรียนเรื่องธรณีวิทยาแล้วเขาสกัดทองอยู่แล้วอ่ะคือเขาทำเหมืองทองอยู่ฝั่งลาวอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เขาก็เลยบอกว่าเออพวกขยะอิเล็กทรอนิกส์พวกอิเล็กทรอนิกส์ที่มัน ชุบทองเนี่ยเราสามารถเอามาสกัดได้
อื
เออผมก็เลยสนใจผมเรียนพวกอิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้วไง
ม อ๋อ
ก็เลยเออมันก็เลยไม่ยากไง
ครับ
ครับ
มีเขาเรียกว่ามีพื้นฐานอยู่แล้วเนาะ
เออมีใช่มีพื้นฐาน
มีพื้นฐานอยู่แล้วการสกัดทองเกี่ยวกับทอง
มีพื้นฐานอยู่แล้วใช่เราก็เลยดูออกว่าไอ้พวกไหนที่มันจะต้องมีทองที่มันชุบบ้าง
อืม
ถ้าเป็นทองอิเล็กทรอนิกส์เขาเรียกทองไมคอนทอง
ครับ
เขาจะชุบบาง
แล้วทุกวันนี้ก็คือสกัดทองอย่างเดียว
ๆก็ประมาณนั้นครับ
อย่างอื่นไม่ทำแล้ว
ไม่ทำนะครับ
<laughs> อาชีพที่รวยอาชีพที่สบาย
และรายได้ค่อนข้างดีครับ
อ๋อ อ๋อตอนนี้อุปกรณ์เราก็เอามาจากประเทศไต้หวัน
ใช่ส่งมาไต้หวัน
อื มครับครับโอ้ดีมากเลยครับ
พลาตินัมหรือพีทีพลาตินัมทองคำขาว
นี่ เรามากองแล้วนะครับ กองเอาขยะออก
ไม่ใช่น้ำย่านางนะครับ
ได้ไหมครับ
<laughs> ไม่ใช่น้ำใบยะนางนะครับน้ำทองครับอันนี้น้ำทองครับ ออกสีเหลืองๆนะครับเนี่ยเหลืองเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ น้ำทองครับ น้ำทอง หลังจากที่เรากรองเสร็จแล้ว เราก็เอาน้ำทองที่เรากรองเมื่อตะกี้นะครับ ใส่หม้อต้มครับ
เป็นน้ำไม่
นี่ครับน้ำทองครับนี่ครับ
เป็นสีไหม
โอ้ ครับต้มด้วยเตาถ่านนะครับ นี่ เตาถ่าน <laughs> ผมถามหน่อยผมสงสัยแล้วทำไมถึงไม่ใช้เตาแก๊สล่ะครับ
เอาแก๊สมันเปลืองแก๊สพี่
โอ้โห
เปลืองแก๊สมันเปลืองเลยใช่เหตุ
save ต้นทุน
ใช่แค่นี้
โอ้โห
ต้นทุนไม่กี่บาท แล้วอย่างต้นเตาคือเตานี้มันร้อนกว่า
แล้วเมื่อก่อนเป็นวิศวกรอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
ทุกวันนี้ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วครับเบื่อแล้ว
โอ้โห มาสกัดทองแบบพอเพียง
ใช่
ใช่ไหม โอ้โหสกัดทองแบบพอเพียง
<laughs>
โอ้ประหยัดที่สุดเลยครับ
ไม่เขาไม่เอาน้ำร้อนมากน้ำร้อนหน่อยก็ได้
ครับนี่ครับ เอาวัสดุจากที่เขาทิ้งเอามาสกัดเป็นทอง ใช้เตาถ่าน ดูครับ
บ้านบ้านบ้าน
แล้วก็ที่คอก็ไม่มีทองสักสลึงไม่มีครับ
ไม่ต้องใส่ครับพอใส่ไปมันโดนเคมีมันก็ละลาย
โอ้ โดนเดี๋ยวโด
โดนเคมี
นคนถอดใช่ไหม
ใช่
<laughs>
อยู่โรงจำนำแล้ว
โอ้